สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราก็จะมาเล่นรถแม็คโครบังคับกัน
ใช่
หลังจากที่เราไม่ได้เล่นแม็คโครบังคับมานานนะคะ วันนี้เราก็จะมาซ้อมมือกันด้วย
ใช่
แล้วก็จะตักใส่ รถดั้มใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถอยหลังขึ้นไม้กระดาน
ขึ้นไม้กระดานแล้วก็มาเทตรงนี้
ใช่ ก่อนจะไปรับชมนั้นฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเล
ไป
ย
Let's go พี่แอมเรามาเริ่มกันเลย
ได้เลยครับ เลย นี่พี่ได้แล้วหนึ่งบุ้งกี
โคก็ได้แล้วหนึ่งบุ้งกี
นี่พี่ได้แล้วบุ้งกีที่สอง
นี่น้องโคก็ได้แล้วบุ้งกีที่สอง
Okay.
พี่แอมเอารถไปถอยคืนก่อนเลยครับ
ได้เลยครับ
ไป
มาลุ้นกันน้องโก้ว่ามันจะขึ้นไหวไหม
ได้เลยครับ มันจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
โอ้ นะ
รถมันต่ำมันต้องช่วยยก
ถอยแล้วนะ
ขึ้นไปได้ด้วย
รถไหลรถไหลจับไว้ให้หน่อยนะ
โอเค
ใส่เกียร์มือไว้
ใส่เกียร์มือไว้ ว้าว
ก็ยกหน้าช่วย โอ้ที่มันเอียง ดันที่ไม่ได้
เมื่อกี้รถไหลเลย
เราลงให้ปล่อยมันไปเองเลย เอาลง
เดี๋ยวเอาน้ำลงก่อนนะ โอ้
โอ้โคตรแรงเลยตอนลงอ่ะ เยี่ยม
เอารถน้องโก้มาเลยครับ
โอเคครับ
เลย หลังหน้า
พี่แอม
เดินหน้าแล้วถอยหลัง ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ถอยหลังเลย เลย โอเคของน้องโก้ไม่ต้องใส่เกียร์มือ เทได้ไหมอันนี้ เทไม่ได้ต้องเอามือโกย
ไม่ได้
เอามือช่วย ดำลง เลย นี่
อีกสองชั้น
รอบนี้เราเพิ่มความสูงนะคะนี่เลยอิฐ2ชั้น
ความสูงอีกสองชั้น
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารถดำจะขึ้นไหวไหมถ้าพร้อมแล้วไป เดี๋ยวดึงก่อนโอเคพี่ไปแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะ
ไม่ไหวใช่งั้น
เอาจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
ถึงมันหล่น
เอาปล่อย เออทำไมไปไม่ได้เนี่ย พอ
โอ้มันไปไม่ได้
จับใส่ไปนิดนึงใส่ไปนิดนึง ใส่ไปเลยจับไว้จับไว้ พี่เทดำแล้วนะจับไว้นะ
โอเค ถอยไปอีกนิดนึงพี่แอม
ได้อยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาจับไว้
เอ้า
อ้าวทำไมอันนี้
มันเป็นระบบ
ต้องใช้มือช่วยอีกแล้ว
โกยมือโกยมือ
ต้องใช้มือโกยลงไปอีกแล้ว แล้วก็เอารถน้องโก้มาเลยครับ
โอเคครับ
ไปเลย โอ้ซิ่งมาก ไปหลังเอาอีกแก้ว เลย พอ ยกตามเลย
มันอัดแน่นเลยมันติด
ใช่
Okay.
เดี๋ยวดำเลย
เอาดำลงเลย
พูดผิด แชร์รี่พูดผิด โอเคค่ะทุกคนเจ้าเปิดไฟก็พลังเยอะจริงๆเลยนะคะของพี่แอมนี่ขึ้นไม่ไหวเลยสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้